คุณผู้ชมชอบรับประทานหอยไหมครับหอยแมลงภู่วันนี้ผมอยู่ที่อ่าวตะกวนจังหวัดระยองสองวันหลังจากที่เกิดเหตุระเบิดที่โรงงานอุตสาหกรรมในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดผมลงมาพื้นที่ที่แห่งนี้มาเกาะติดชีวิตของคนที่จังหวัดระยองและวันนี้ได้มีโอกาสได้มาดูพื้นที่ถ้าคุณผู้ชมดูไกลออกไปนั้นจะเป็นพื้นที่อ่าวตะกวนโดยอยู่ข้างๆกับนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด อ่าวตะกวนแห่งนี้เป็นที่ที่มีทางน้ำไหลออกมาจาก นิคมอุตสาหกรรมซึ่งเป็นที่ปล่อยน้ำลงมา จะสังเกตเห็นว่า น้ำทะเลนั้นมีสีดำ สนิท และก็กลิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับทราบถึงกลิ่นที่มันออกมา จาก ทะเลแห่งนี้แล้วที่แห่งนี้เป็นที่ ที่เห็นออกไปไกลๆทุ่นสีน้ำเงินสีขาวแห่งนั้นเนี่ย เราเป็นทุ่นสำหรับเลี้ยงหอยแมลงภู่ แต่ว่าที่น่าสังเกตคือว่าหอยแมลงภู่ที่นี่เนี่ยไม่ใช่หอยแมลงภู่ที่เติบโตที่นี่แล้วก็ ขายที่เติบโตที่นี่แล้วนำออกไปจำหน่ายแต่ว่าลูกหอยแมลงภู่นั้น ชาวประมงนั้นจะต้องไปรับมาจากที่ชลบุรีเพื่อที่จะนำมาเพาะเลี้ยงที่แห่งนี้ถามว่าถ้าเผื่อทะเลณที่แห่งนี้มันมีความสะอาดจริงๆทำไมลูกหอยมันถึงไม่เกิดทำไมถึงต้องไปเอาหอยมาจากชลบุรีมาเพาะเลี้ยงที่นี่แล้วก็ส่งกลับไปขายที่ชลบุรีและก็แน่นอนครับไม่แน่ใจว่าหอยที่คุณรับประทานที่กรุงเทพในขณะนี้จะเป็นหอยที่มาจากที่นี่หรือไม่ครับ เรื่องของอาหารทะเลคนในท้องที่แทบจะไม่ทานอาหารทะเล มันเป็นความเท็จจริงแค่ไหน
<laughs> ตรงเนี้ยลุงน้อยพูดไม่ได้เต็มปากแล้วก็เห็นด้วยตาเองว่าหอยแมงภู่ที่เขาเลี้ยงเนี่ยน้ำทะเลลุงน้อยพูดมาแล้วน้ำทะเลน่ะมีกี่สี
ครับ
แล้วก็นี่เรามาเห็นกันจริงๆแล้วน่ะหอยตัวเล็กๆก็ตายแล้วทำไมถึงว่าถ้ามันดีจริงลูกหอยทำไมถึงมันไม่เกิดที่นี่
อืม อืม
ต้องไปเอาหอยที่อื่นมาเลี้ยงในบริเวณเนี้ย
ครับ
อืมแล้วพวกคุณได้มองเห็นแล้วหอยตัวใหญ่ๆมันเกิดตายมันเป็นเพราะอะไรถึงมันได้ตาย
อ่า ครับ
อืม
การการกินอยู่ของคนที่นี่ระวังมากขึ้นไหมฮะ
ก็ว่ากันง่ายๆครอบครัวลุงน้อยลุงน้อยบอกจริงๆลุงน้อยไม่เคยซื้อหอยแมงภู่กินอ่ะ
อืม
อย่าว่าแต่ซื้อแล้วให้เปล่าๆลุงน้อยก็ไม่เอา
อืม
อืม
ครับ
เพราะเราไม่แน่ใจว่ามันมีสารปนเปื้อนจริงไหม
อืม
ถ้ามีเจ้าหน้าที่มาตรวจบอกมันไม่ปนไม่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 เป็นอันตรายลุงน้อยยังไงลุงน้อยก็ไม่เชื่อ
ครับ
ถ้าจะให้ลุงน้อยเชื่อคนที่มากรวดลองกินให้ลุงน้อยดูสักสามวันสิ
อืมครับ หอยที่คุณเห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยเป็นหอยที่ผมหยิบขึ้นมาจากชายหาด ขึ้นมาเมื่อสักครู่ ถ้าเป็นหอยปกติทั่วๆไปนั้น จะเห็นเฉพาะเปลือก แต่นี่เป็นหอยที่มีตัวอยู่ข้างในแล้วก็หอยมันเสียชีวิตด้วย ผมยังไม่สรุปว่ามันอาจจะเป็นหอยที่เสียชีวิต ขณะที่นำขึ้นมาจากที่ฟาร์มเลี้ยงหอยหรือมันเสียชีวิต เพราะว่าสภาพของน้ำที่อยู่ในขณะนี้มันมีมาตรฐานของออกซิเจนต่ำจนเกินไป แล้วก็ถ้าเผื่อจะดูใน รอบๆชายหาดที่ไกลออกไปนั้นเนี่ยจะเห็นเปลือกหอยในลักษณะเช่นนี้อยู่จำนวนมากครับ